จากพลังงานหน้าไพ่3ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณเจอรักที่ไม่จริงจังค่ะเจอรักที่แบบว่ารักสามเศร้าเราสามคมนะคะรักที่ต้องแบ่งปันความรักรักที่แบบว่าต้องเป็นทางเลือกตัวเลือกนะคะ คุณอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นไม่ได้ค่ะเหตุการณ์ที่ไม่ชัดเจนความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ต้องไปเป็นตัวเลือกให้ใครณตอนนี้เวลานี้คุณค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแล้วก็ แน่วแน่มากนะคะในการจบสัมพันธ์ถ้าคุณไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวในใจถ้าคุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งถ้าคุณต้องมีความรักที่ห่างกับใครคุณพร้อมที่จบความสัมพันธ์นี้อย่างรวดเร็วค่ะคุณเป็นคนจริงคุณเป็นคนแน่วแน่มากๆนะคะนี่คือพลังงานของคุณนะคะถ้ามีความรักเราสามคนนะคะซึ่งคุณรับไม่ได้คุณพร้อมที่จะจบความสัมพันธ์โดยเด็ดขาดคุณนะเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวคุณต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นถ้าใช่นะพลังงานนี้เป็นของคุณคุณมาฟังความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานที่เขามีความรู้สึกต่อคุณณเวลานี้ตอนนี้นะคะสำหรับความรักที่มัน นะคะมีไม่ใช่เพียงแค่เราสองคนนะคะก่อนอื่นเลยต้อนรับเข้าสู่นะคะช่องของแม่หมอนะคะโอ้โหเลดี้นะคะเลดี้แบบเสียงคุณออนนะคะคุณออนแจ็กกี้อันนี้ก็จะเป็นนะคะโอ้โหเลดี้นะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะคะว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะตอนนี้เวลานี้เมื่อคุณตัดใจไม่เอาแล้วนะความรักที่ไม่ชัดเจนเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะเขาจะปล่อยคุณไปเลยหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกัน นะไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ The Hermit เขามีการแอบส่องแอบมองคุณหนักมากนะเขารู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณ เอาจริงอ่ะคุณเด็ดเดี่ยวอ่ะนะการตัดสินใจของคุณครั้งนี้คุณไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆณเวลานี้ตอนนี้เขาใช้ความคิดหนักมากนะ เขากลัวสูญเสียคุณไปนะเขาเฝ้ามองส่องมองถ้าคุณกับเขานะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้มีการแยกกันอยู่หรือไม่ได้ค่อยพูดคุยกันแล้วเขาส่องเขามองคุณหนักมากๆนะคะ The Hermit เกิดขึ้นแปลว่าเขานะคะปล่อยวางละวางจากคุณไม่ได้นะตอนนี้เวลานี้ ในวันที่ไม่มีคุณอยู่เขาค่อนข้างโดดเดี่ยวนะคะ เหมือนตอนนี้เขาอาจจะชัดเจนด้วยก็ได้ว่าเขาเลือกใครนะคะ ชัดเจนในการ เห็นอะไรสักอย่างเหมือนใจเขาอะมันตื่นรู้ขึ้นมานะคะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนนะคะ ลัคนาราศีกันได้นะคะไพ่ Page of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้เขาเป็นคนค่อนข้างดื้อเนาะ เขามึนนะคะเขายังอาจจะไม่เข้ามาหาคุณตอนนี้หรอกแต่เขามีการส่องมีการมองคุณ นะคะหนักมากเขาหรือคุณอาจจะเป็นธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมได้นะเขาเป็นคนเด็กดื้ออาจจะเป็นเด็กกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณหรืออาจเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนั่นแหละแต่ค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างใช้อารมณ์เหนือเหตุผล นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครมีอีโก้ถือทิฐินะคะเอาตัวเองเป็นใหญ่เอาตัวเองเป็นหลัก เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ไพ่ใบต่อไปได้ King of Wands นะคะ เขาอาจจะเป็น หุ่นนักกีฬาได้นะคะเป็นคนชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบณตอนนี้เวลานี้นะแม่หมอมองว่าเขาอยากมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูได้เขาอยากเข้ามาหาคุณเขาอยากเข้ามาเคลียร์ใจอะไรบางอย่างกับคุณอยู่เหมือนเขารอจังหวะเวลานะคะเมื่อพร้อมเขาจะมีการ take action เข้ามาหาเพื่อพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกับคุณ การมาพูดคุยครั้งนี้แม่หมอมองว่าไม่ใช่การพูดคุยผ่านสื่อโซเชียลและออนไลน์ใดๆนะคะเขาอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณแบบตัวต่อตัวแบบเห็นหน้านะคะแบบได้มีการตกลงกันเลยนะ ดูไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่ใบต่อไปได้ Three of Wands นะคะเขาส่องเขามองคุณหนักมากๆนะตอนนี้นะคะเขามีความคิดมีการตัดสินใจ ที่จะเลือกใครสักคนนะตอนนี้ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันพรุงพรังนะ เขามีความคิดที่จะตัดสินใจแต่ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนเขาอยากจะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณก่อนอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเพื่อหาข้อสรุปก่อนนะคะถ้าคุณ นะรับรักเขาเขาอาจจะเลือกคุณ ทำไมเราต้องอยู่เป็นทางเลือกของคนอื่นด้วยนะคะ เพราะคุณต่างหากที่เป็นคนเลือกแม่หมอพูดเสมอนะคะเกมนี้คุณต้องคุมนะคะคุณต้องเป็นคนเลือก คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องวิ่งไล่ล่าไม่ต้องวิ่งตามแล้วค่ะจากหน้าไพ่ จะเป็นฝ่ายเขาที่วิ่งไล่ล่าแล้ววิ่งไล่ตามคุณนะคะถ้าเมื่อก่อนคุณเคยตามเขาคุณเคยง้อเขานะคะเคยให้ใจเขาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคยเห็นความสัมพันธ์ไม่เคยเห็นความสำคัญในความสัมพันธ์ของคุณเลยนะ ต่อไปเนี่ยเหตุการณ์มันจะกลับกันจะเป็นเขาที่เป็นฝ่ายไล่ล่าคุณแม้กระทั่งว่าเขาจะมีคนอื่นอยู่ด้วยยังตัดความสัมพันธ์อื่นไม่ได้แต่เขาจะหันหัวเรือมาที่คุณนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ The Hangman มองว่าตอนนี้นะเวลานี้ความคิดเขามันพลิกเปลี่ยนมันเปลี่ยนผันนะคะ เหมือนความคิดเขามันกลับถ้าก่อนหน้านี้เขาให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคุณเห็นคนอื่นดีกว่าคุณ เขากลับล่ะเขากลับเป็นมองว่าคุณอะเห็นคุณงามความดีของคุณเห็นความมีเสน่ห์ของคุณเห็นออร่าของคุณเขาอยากกลับมาอยู่กับคุณนะเป็นความคิดที่แบบว่ามันกลับเป็นความคิดของเขาที่แบบว่าคิดได้คิดออกนะตื่นรู้แหละเพราะตรงกับไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ไปต่อไปนะคะ Four of Pentacles เนาะคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะกันย์พฤษภมังกรได้ เขายังเก็บกอดคุณยังหวงแหนคุณยังมีการแอบเฝ้ามองเฝ้าดูคุณหาจังหวะเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะถ้าเขารู้ว่าคุณชอบไปที่ไหนบ่อยๆเขาอาจจะไปดักเจอคุณที่นั่นก็ได้หรือถ้าเขารู้จักบ้านคุณนะคะหรือรู้จักที่ทำงานคุณแม่หมอมองว่าเขาอาจจะไปถึงที่ที่คุณอยู่เลยก็ได้นะคะเป็นพื้นที่ของคุณนะเขายังมีการแอบมองนะแอบเก็บแอบหวงหึงคุณด้วยนะยิ่งเห็นความมีเสน่ห์ของคุณนะคะตอนนี้คุณมีเสน่ห์มีราศีมีออร่ามากๆนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณเขาอยากเข้าใกล้คุณอีกครั้ง Six of Wands นะ ชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณหรือเขานะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จอยากได้ใจคุณคืนกลับมาถ้าคุณหมดใจหมดรักเขาแล้วคุณมีความเข้มแข็งไม่ต้องการเขาแล้วถ้าเขาเลือกความสัมพันธ์ไม่ได้ให้ใจคุณไม่ได้ให้คุณเป็นที่หนึ่งไม่ได้คุณค่อนข้างตัดนะ มันไม่โอเคเนาะกับรักที่จะมีใครมาพัวพันนะคะรักนี้ควรมีแค่เราสองคนนะคุณอาจจะยื่นคำขาดไปอย่างนั้นก็ได้เขาพิจารณาแล้วนะเขาค่อนข้างที่จะมุ่งสอนแผงสอนมาหาคุณแล้วนะคะมีไพ่แห่งการเดินทางนะคะไพ่แห่งการพิชิตใจคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อพิชิตใจคุณนะ เขาคิดว่าเขาทำสำเร็จด้วยนะคะ Eight of Wands เขาอยากขอโอกาส อยากขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากกลับเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณอยากกลับเข้ามานะคะเป็นที่หนึ่งในใจของคุณณตอนนี้เวลานี้เขากลัวค่ะกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นกลัวว่าคุณจะแบ่งจิตแบ่งใจให้คนอื่นจากไพ่สี่เหรียญบ่งบอกว่าเขาหึงเขาห่วงเขาแอบมองแอบส่องคุณหนักมากเลยนะ ถ้าเมื่อก่อนเขาไม่เคยสนใจใยดีคุณเลยนะคะไม่เคยให้ความรักคุณเลยไม่เคยแคร์คุณเลยนะตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าเขาคิดกลับคิดเปลี่ยนนะคะเขาได้ศึกษาดูใจตัวเองแล้วรู้ใจตัวเองแล้วตื่นรู้แล้วนะคะว่าในใจเขารักใครว่าในใจเขามีใครในวันที่ไม่มีคุณอยู่เขากลับหวงแหนคุณกลับคิดถึงคุณ คิดถึงมากด้วยนะคะวันที่มีอยู่ก็ไม่ได้เห็นความสำคัญมากเท่าไหร่นะคะเขาอยากกลับมาขอโอกาสนะคะขอ กลับมา เริ่มชีวิตคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งขอกลับมาเพื่อใช้ชีวิตนะคะขอกลับมา ในฐานะอะไรก็ได้นะคะมันเป็นกุญแจปลดล็อกเนาะเขาอยากให้คุณปลดล็อกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาได้ไหมอย่ากีดกันเขาได้ไหมถ้าคุณบล็อกเขาอยู่นะคะจากไพ่ใบนี้นะถ้าคุณบล็อกการสื่อสารเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกนะคะ โซเชียลใดๆอย่างเงี้ยเขาอยากให้คุณปลดบล็อกอยากมีการสื่อสารแต่ถ้าคุณไม่ปลดบล็อกให้เขาเขาจะลุยมาหาคุณถึงที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ที่คุณชอบไปนะเหมือนเขารู้เวลาที่คุณไปไหนมาไหนรู้ที่คุณชอบไป แล้วเขารู้จักบ้านคุณรู้จักที่ทำงานคุณแม่หมอมองว่าเขาอาจจะดักหาคุณที่บ้านที่ทำงานได้เลยนะคะแน่วแน่มากๆเขาอยากให้คุณปลดล็อกเขาอะตอนนี้เวลานี้เขาอยากมีการสื่อสารอยากมีการพูดคุยกับคุณเหมือนเขารู้สึกว่ามันยังไม่สะดวกในการเข้าหาคุณตอนเนี้ยเขากำลังหาจังหวะ หาเวลานะคะในการพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณมันมีไพ่แห่งการเดินทางไพ่การอยากเคลียร์ใจไพ่การอยากเข้ามาหาไม่ว่าเขาเคยทำอะไรผิดต่อคุณนะคะเขารู้สึกว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเขาต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเขาต้องการให้คุณปลดบล็อกเขาค่ะนะถ้าคุณบล็อกอะไรเขาอยู่ตอนนี้ปลดบล็อกเขาอยากเคลียร์ใจข้อความที่เขาส่งถึงคุณถ้าคุณไม่อยากปลดไม่เป็นไรค่ะบล็อกต่อไปถ้าคนมันจะรักมันต้องมีความพยายามนะคะในการเข้าหาคุณมากกว่านี้อย่างแน่นอน ไพ่ใบต่อไปนะคะโอ้โห Ten of Swords เขาอาจจะคุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมนั่นแหละนะคะมิถุนตุลกุมเนาะ อาการหนักมากตอนนี้นะเศร้าใจมาก ถ้าเขาเคยให้ทำให้คุณเจ็บปวดให้คุณเศร้าใจให้คุณเสียใจให้คุณอยู่ในภวังค์แห่งความเจ็บปวดนะคะแห่งความโดดเดี่ยวมาแล้วณตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าเขาได้ เจออย่างคุณแล้วค่ะมีความโดดเดี่ยวมีความเจ็บปวดมีความคิดถึงนะคะ รักครั้งนี้รักครั้งเนี้ยถ้าเขาเลือกไปไม่ใช่คุณนะเขามีความเจ็บปวดมากเขาไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกไปอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเขาเคยนะคะทำสิ่งใดให้คุณเคยเจ็บช้ำให้คุณสิบดาบมาแล้วนะตอนนี้เวลานี้เขานึกถึงความเจ็บช้ำเขานึกถึงความเจ็บปวดนะคะความเจ็บปวดของคุณเขารับรู้แล้วนะเขารู้เขาสำนึกได้ที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บ เขาอาจจะมาเคลียร์ใจในสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณก็ได้นะคะสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจเศร้าใจสิบดาบนี่คือเจ็บหนักกับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ ให้ไปต่อไปนะคะ The Magician เขารวบรวมความกล้านะคะที่จะเข้ามาหาคุณเขาคนนี้เป็นคนที่อาจจะเกิดวันพุธได้นะ เขาเป็นคนที่มีวาจาดีคำพูดดีนะคะเอกทางด้านคำพูดนะการ ใช้คำพูดเพื่อปลอบประโลมคนใช้คำพูดเพื่อ ทำให้คนหลงเชื่อนะเขาก็จะใช้สิ่งนี้แหละนะคะมาทำให้คุณได้หลงเชื่อเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดเป็นคนที่มีความเก่งนะคะแต่เรื่องความรักค่อนข้างกระร่อนนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะเชื่อใจอะไรไม่ค่อยได้ให้คุณพิจารณาให้ดีนะคะเขากำลังรวบรวมความกล้ารวบรวมความสามารถทุกอย่างนะที่เขาจะสามารถเอาชนะคุณได้วิชามารของเขาเขาจะควักมาใช้ให้หมดเลยนะคะเพื่อได้เอาชนะจิตชนะใจคุณนะคะณวันนี้ตอนนี้เวลานี้แหละนะเขากำลังคิดวางแผนที่จะเข้าหาคุณอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะมีเล่ห์กล คำพูดคำจาของเขาเป็นคนที่หว่านล้อมเก่ง หว่านเสน่ห์เก่งเขาจะใช้สิ่งนี้แหละนะคะเพื่อทำให้คุณใจอ่อนแล้วกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง ไพ่ใบต่อไปนะคะ หกถ้วย ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้เขาหรือคุณนะคะเป็นไพ่รักเก่าหวนกลับเป็นไพ่แห่งการขอคืนดีนะคะเป็นไพ่รักเก่าแน่ๆคนรักเก่าของคุณคนนั้นแหละคนที่เขาเคยทำให้คุณสิบดาบอยู่เคยทำให้คุณสิบดาบทำให้คุณเจ็บปวดนะตอนนี้เวลานี้เขาเจ็บปวดเขากำลังรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณมาขอโอกาสมามอบความรักให้กับคุณนะคะ แม่หมอมองว่านะไม่เกิน6วัน6อาทิตย์6เดือนเดือน6นะคะ ต้องมีการติดต่อสื่อสารจากเขามาแน่ๆเขานึกถึงอดีตหวนถึงอดีตที่เคยมีคุณเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณไพ่แห่งรักเก่าไพ่นะแฟนเก่าคนเก่ากลับมาเคลียร์ใจของคุณนะคะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ Eight of Cups นะคะเขาอยากกลับมา หยิบยื่นความรักให้กับคุณเขาอยากกลับมานะคะมอบความรักให้แก่คุณอะไร ที่เขาไม่เคยทำให้คุณอะไรที่เขาไม่ชัดเจนณเวลานี้ตอนนี้แม่หมอมองว่าเขานะคะพร้อมที่จะชัดเจนความรักนี้กับคุณแล้วนะ เขารู้ใจตัวเองแล้วค่ะว่าเขารักใครกันแน่ก่อนหน้านี้อาจจะเกิดจากความลุ่มหลงนะคะ เกิดจากการตัดสินใจผิดเมื่อเขาได้ห่างจากคุณไปนะมันมีไพ่ The Hermit เป็นไพ่แห่งการตื่นรู้เป็นไพ่แห่งการรู้ได้อะรู้จิตรู้ใจตัวเองแล้วว่าใครกันแน่ที่คือรักแท้ ไพ่รักแท้มันเกิดที่คุณเกิดที่ฝั่งคุณนะคะไพ่รักเก่าหวนกลับมาเพื่อจะมอบรักแท้ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะพยายามนะคะปลดล็อกคุณให้ได้ให้คุณนะคะยอมรับให้เขาเข้าไปในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งแม่หมอมองว่าเขาอาจจะแบบว่า เขารู้แหละเขาจะแสดงความรักให้คุณได้ดูว่าเขารักคุณแค่ไหนเขาอาจจะขอแบบเป็นเพื่อนก่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนก็ได้นะคะอาจจะไม่เร่งเร้าแต่ว่าวัตถุประสงค์หลักเขาต้องการเป็นคู่ครองกับคุณต้องการเป็นที่หนึ่งในใจของคุณ แต่เขาเป็นคนฉลาดมากนะคะเบสิเชียนขึ้นเขารู้ว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดและผิดหวังมากๆเขาจะแบบว่าค่อนข้างขอให้เป็นอะไรก่อนก็ได้ขอแค่ได้พูดได้คุยได้เข้าใกล้คุณขอแค่ได้คุยกับคุณทุกวันนะคะได้มีการสื่อสารกันทุกวัน เขาอาจจะหยอดคุณด้วยการบอกรักคุณทุกวันทุกวันก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าจะใจอ่อนไหมแต่เขาจะทำทุกอย่างพยายามทุกอย่าง เพื่อที่จะเข้ากลับมามอบถ้วยให้กับคุณมอบความรักให้กับคุณและกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่รักเก่าหวนกลับนะเพื่อจะมาขอโอกาส นะคะขอมาปลดล็อกหัวใจปลดล็อกความในใจปลดล็อกทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะมามอบความรักมอบถ้วยให้คุณนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่ใบต่อไปได้โอ้โห Seven of Pentacles เขาเฝ้ารอ ที่จะเข้ามาหาคุณ มีความตั้งใจมากมีการเฝ้ามองเขาเจ็บปวดมากนะ ทุกครั้งที่เขาเห็นคุณแบบมีความสุขได้โดยที่ไม่มีเขาอ่ะก่อนหน้านี้เขาอาจจะพยองพองคนนะคะว่าคุณอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเขาคุณก็ทำเก่งไปงั้นแหละถ้าขาดเขาไปจริงๆแล้วชีวิตของคุณนะคะก็อยู่กับความทุกข์ความเศร้าแต่เมื่อเขาส่องเขามองคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณอยู่ได้คุณมีความสุขโดยที่ไม่มีเขาเขาคิดหนักเขาคิดมากแล้วนะคะเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเขาเฝ้ารอจังหวะเวลานั้นระหว่างที่เขาเฝ้ารอนะคะสิบดาบเกิดขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมเป็นการเฝ้ารอที่เจ็บปวดมากเป็นการมีแผลเห็นไหม เหมือนเขารู้เหมือนกันนะว่าเขาสร้างแผลไว้ให้คุณเจ็บมากคุณเมื่อก่อนเคยอาจจะวิ่งตามเขาณเวลานี้ตอนนี้คุณนิ่งคุณอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวจะเป็นฝ่ายเขานะคะที่วิ่งมาหาคุณเป็นฝ่ายเขาที่จะวิ่งไล่ล่าแล้วก็ตามคุณแล้วแหละ เขาจะทำเขาเหมือนเขาจะกลับมาครั้งนี้เพื่อเยียวยาบาดแผล นะแต่คุณหายเจ็บแล้วอ่ะคุณเยียวยาตัวเองได้แล้วมันยังสำคัญอยู่ไหมคะ เนาะคุณต้องการการเยียวยาในระหว่างที่คุณเจ็บไม่ใช่กลับเข้ามาในวันที่แผลหายแล้วนะคุณคิดเอาว่าคุณจะ ยังไงนะคะเขาจะกลับมาทำแผลใหม่ให้คุณมาทำแผล สร้างแผลใหม่ให้คุณไหมหรือกลับมารักษาแผลกันแน่นะคะเมื่อแผลหายดีแล้ว เขาจะกลับมานะคะให้แผลมันปิดอีกหรือเปล่าให้คุณคิดเอานะคะเขาก็รอจังหวะแหละรอเวลานะมีความมัดมั่นมากที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The Chariot เกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎได้เป็นคนที่เกิดวันจันทร์มีดาวจันทร์เกิดขึ้นนะคะ รู้แท้รู้จริงแล้วแหละคุณคือคนในฝันนะคะยามหลับยามตื่นนี่ฝันถึงแต่คุณแต่เพียงผู้เดียวเลยเขามุ่งหน้าที่จะมาหาคุณค่ะเขาตัดสินใจแล้วนะเขาจะหันหลังให้กับทุกความสัมพันธ์ ถ้าเขาเคยดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เขาจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้นแล้วมุ่งหน้าความสัมพันธ์มาที่คุณคุณคือแสงสว่างแสงจันทร์ที่ส่องนำทางเขาคุณคือดวงจันทร์นะคะหนึ่งเดียวบนท้องฟ้าที่เขาหมายปองนะดวงจันทร์ต้องเจิดจรัสที่สุดบนท้องฟ้าอยู่แล้วเขามองว่าคุณตอนนี้ณเวลานี้เจิดจรัสมากสวยหล่อมากมีสง่าราศี เขาพุ่งเป้ามาที่คุณในสายตาเขามีเพียงคุณนะคะ แม่หมอมองว่าไม่เกินเดือนกรกฎานะคะคุณกับเขา จะได้มีการ ติดต่อกันพูดคุยกันได้มีการตกลงกันเขามีความมุ่งมั่นนะณตอนนี้เวลานี้นะคะไพ่เลข7ขึ้นอาจจะเป็นเดือนกรกฎาก็ได้นะคะ ไม่เกินนี้แหละนะ7วัน7สัปดาห์6วัน6สัปดาห์ไม่เกินเดือน7นะคะคุณกับเขาจะได้มีการเคลียร์ใจกัน เหมือนตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าเขานะคะ เดินหน้า ตัดทุกความสัมพันธ์เดินหน้ามาที่คุณแต่เหมือนเขาต้องการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนที่จะเข้ามาหาคุณอะ แต่วันนี้ไพ่แห่งการ take action เกิดขึ้นถึง3ใบแล้วนะคะถึง3ใบแล้วนะแล้วเมื่อกี้ไพ่เดือนออกด้วยนะคะเป็นกรกฎเป็นกรกฎานะคะ ไพ่ใบต่อไป The Tower เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอังคารก็ได้ในตอนที่คุณไม่ไหวอะคุณตัดเขากระทันหันในวันนี้เขาก็รู้สึกตัวกระทันหันว่าต้องเดินหน้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเช่นเดียวกันนะมันอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะการตัดสินใจของเขาเขาอาจจะโผล่พรวดพราดเข้ามาหาคุณอย่างที่คุณไม่เคยได้ตั้งตัวเลยก็ได้นะมันอาจจะไป จบที่7วันก็ได้นับจากวันนี้ที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะเขาอาจจะมีการพุ่งเหลาเข้ามาหาคุณอย่างฉับพลันตอนที่คุณมีปัญหากับเขาแม่หมอก็มองว่าฉับพลันเหมือนกันคุณอาจจะไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวแหละนะคะในการที่เขามีคนอื่นในการที่คุณจับได้ว่าเขาหักหลังคุณว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดแล้วคุณก็พร้อมที่จะตัดใจนะเดินออกมาเลยคุณไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใครคุณไม่ยอมนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังเด็ดขาดณตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าเขานะคะค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้แล้วแหละ ความกระทันหันเกิดที่ดวงชะตาของเขาหรือชีวิตเขาตอนนี้ณเวลานี้ เขาพังกับสิ่งที่เขาเลือกไปนะมันไม่เป็นดังใจมันไม่ได้เป็นความสุขยิ่งอยู่ยิ่งทำให้กันเจ็บยิ่งอยู่ยิ่งทำให้กันตกนรกหมกไหมนะยิ่งอยู่เหมือนยิ่งชดใช้กรรมอะ เขาหวนถึงความสุขนะหวนถึงความสุขที่เคยมีอยู่กับคุณนะเขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสนะอยากกลับเข้ามาขอคืนดีอยากมีการง้องอนจากแฟนเก่าคนเก่าคนรักเก่าเขาอยากให้คุณปลดล็อกปลดบล็อกนะเพื่อที่จะพูดคุยถ้าคุณไม่ปลดบล็อกเขาก็จะมาหาคุณต้องมีการเคลียร์ใจกันอย่างแน่นอนนะ King of Wands นะ แน่วแน่มากนะสายตาตอนนี้เวลานี้นะพุ่งเป้ามาที่คุณแล้วจริงๆค่ะ เขามีความตั้งมั่นมากๆนะเขารู้แล้วแหละว่าเขาจะต้องเลือกใครเขารู้แล้วแหละว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตนี้อยู่กับใครเป้าหมายนั้นชัดเจนมากๆมาที่คุณตอนนี้เวลานี้ที่เขายังไม่ แสดงนะไม่ take action หรือยังไม่เข้ามาแม่หมอมองว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่มีการพัฒนาตัวเองนะคะมีการปรับเรื่องการงานนะคะเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วค่อยกลับเข้ามาในชีวิตคุณถ้าเขานะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาถ้าเขาตกต่ำถ้าเขาพังทลายเกี่ยวกับอะไรก็ช่างถ้าเขายังแบบไม่ดีขึ้นน่ะเขาจะไม่กล้ากลับเข้ามาหาคุณไม่กล้ากลับเข้ามาให้คุณได้รู้ได้เห็นนะเขาจะกลับมาหาคุณก็ในตอน เขานะคะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาอะไรสักอย่างนี่แหละอาจจะเป็นการงานมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นก็ได้นะแล้วเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเขาจะสร้างรากฐานนะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างสง่างาม เขาอยากเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้นะคะเขาไม่อยากกลับมาในช่วงเวลาที่เขาล้มลุกคลุกคลานนะดูแย่ ดูไม่ดีอย่างเงี้ยมาขอความช่วยเหลือคุณอย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะเขาจะกลับมาในวันที่เขานะคะเข้มแข็งแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีมีอนาคตที่ดีเพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างสง่างามนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ The Lover เกิดขึ้นนะไพ่ใบนี้นะคะ The Lover ใบนี้คุณมองนะ มันเป็นรักที่มีแค่สองคนมันไม่มีคนที่สามค่ะเป็นความรักที่เขามุ่งมั่นตั้งใจมากๆเขาอาจจะเป็นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนได้นะ ความรักครั้งนี้เขาพุ่งเป้ามาที่คุณเขารักคุณจริงๆเขาจะตัดทุกความสัมพันธ์นะจากหน้าไพ่มีแค่คุณและเขาเป็นความรักที่มันลงตัวเป็นความรักที่มันเหมาะสมเป็นความรักที่แบบมาจากจิตจากใจเป็นอะไรที่รู้จิตรู้ใจตัวเองแล้วจริงๆด้วยนะคะ จากหน้าไพ่วันนี้นะเขาตัดความสัมพันธ์อื่นได้แน่นอน เพื่อคุณนะเพื่อรักนี้ต้องมีแค่เราสองคน นะเป็นหน้าไพ่ที่สวยงามมากๆนะแม่หมอขอปิดที่ไพ่ใบนี้แล้วกัน เขายุติทุกความสัมพันธ์ได้เพื่อคุณค่ะเพราะรักนี้ต้องมีแค่เราสองคนมันตอบโจทย์คุณมากๆนะคะถ้าคุณต้องการรักที่มีแค่เราสองคนรักที่มีความจริงใจนะคะรักที่เป็นดั่งเนื้อคู่นะคะเป็นรักคู่บุญคู่บารมี บางทีความรักมันก็เจออุปสรรคนะเจอบททดสอบให้เราได้เชื่อใจกันให้เราได้ไว้ใจกันแล้วให้เราได้เริ่มโอกาสใหม่นะคะ ครั้งนี้ถ้าเขากลับมาแม่หมอมองว่าเขาจะมอบความรักหมดหัวใจให้แก่คุณนะไม่มีคำว่าทรยศหักหลังนะถ้าคุณเชื่อใจตามหน้าไพ่ก็ให้อภัยเขาได้นะพลังงานนี้เป็นพลังงานแรนดอมค่ะเป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ตรงกับคุณ 100% นะคะถ้าคุณต้องการการตัดสินใจจริงๆอ่ะคุณต้องดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วคุณค่อยตัดสินใจนะหรือคุณดูพฤติกรรมเขานะคะดูว่าเขาตัดทุกความสัมพันธ์ได้จริงไหมอันนี้เป็นแนวทางนะคะไม่สามารถนำไปตัดสินใจได้นะจากหน้าไพ่นะตอนนี้แม่หมออ่านคือรักแท้รักเดียวรักที่เขาจริงใจคือคุณเท่านั้นนะเพราะไพ่ The Lover ที่มีเพียงแค่2คนขึ้นไม่มีคนที่3ไพ่ The Lover บางใบจะมีเป็น3คนอะไรอย่างเงี้ยนะยังบ่งบอกถึงรักที่มันยังพัวพันอยู่แต่ Lover นี้หมดใจเขาให้คุณหมดใจนี้เขารักเพียงคุณอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูความในใจจากเขาถึงคุณกันนะคะ ไพ่ใบที่1ฉันจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้เห็นไหมคะแม่หมอบอกแล้วมันเป็นไพ่ The Tower จะมาอย่างรวดเร็วติดปีกนะคะ ช้าสุดนะไม่เกินเลข7ไม่เกินเดือน7ไม่เกิน7วันนะคะ ไพ่ใบที่2ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้คุณไปถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้คุณนะคะเขาจะไม่ทำให้คุณหลุดมือเขาจะไม่ปล่อยให้คุณนะคะเดินหนีเขาไปอย่างแน่นอนแต่คุณเป็นคนเก่งค่ะคุณเป็นคนเก่งกล้ามากๆถ้าเป็นรักที่ไม่ชัดเจนคุณพร้อมเดินหนีนะถ้าเขาณวันนี้เขารู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณยากนะถ้าคุณปิดกั้นเขาอยู่นะ เขาคิดว่าโอ้โหวันนั้นไม่น่าปล่อยคุณไปเลยถ้าวันนี้มันจะยากขนาดนี้การกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมันจะยากขนาดนี้เขาไม่น่าปล่อยให้คุณไปเลยความคิดเขานะตอนนี้เวลานี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะฉันกำลังจะไปหาคุณที่รักโปรดเชื่อมั่นในตัวฉันว้าวจริงๆด้วยนะ ฉันกำลังจะไปหาคุณที่รักโปรดเชื่อมั่นในตัวฉันเนี่ยค่ะเห็นไหมแม่หมออ่านหน้าไพ่ทาโร่มานะตรงกับไพ่ปลดล็อกมากๆนะ เขาจะมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะเร็วแบบคุณตกอกตกใจนะในวันที่คุณคิดว่า ไม่มีเขาในชีวิตแล้วอะในวันที่คุณแบบอยู่ได้แล้วไม่มีเขาในวันที่คุณสบายๆทำงานอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณเขาอาจจะโผล่พรวดพลาดเข้ามาทำให้คุณตกอกตกใจนะในการมาของเขาเลยก็ได้ ไพ่ใบต่อไปนะคะมันยากสำหรับฉันที่จะบอกความจริงกับคุณเขามีความจริงที่จะบอกกับคุณค่ะคืออะไรเอ่ยอะไรที่เขาเคยโกหกคุณอะไรที่เขาเคยปิดบังคุณอะไรที่เขาไม่เคยพูดไม่เคยบอกกับคุณเขาจะบอกความจริงทุกอย่างที่คุณเคยอยากรู้และคุณเฝ้าถามเขาเสมอแต่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณได้ณวันที่เขามาเจอคุณเขาจะบอกทุกความจริงให้คุณได้รับรู้นะคะฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉันโอ้โหเห็นไหมเขาหึงเขาหวงแอบส่องแอบมองนะคะหึงหวงมากกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นกลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขา ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณเห็นชัดเจนไหมคะ เขาบอกว่าสัญญาว่าเขาจะรักเพียงคุณ ฉันจะรักเพียงคุณ นี่คือข้อความที่เขานะคะส่งผ่านไพ่นะคะปลดล็อกหัวใจกับพี่ไพ่ทาโร่มา บอกคุณนะ พลังงานในวันนี้ค่อนข้างดี เป็นพลังงานของคนกลับอกกลับใจ เป็นพลังงานของคนที่เขารู้ใจตัวเอง ว่าคุณเป็นที่รักของเขา ว่าคุณเป็น the lover ที่หนึ่งในใจของเขานะ ถ้าคุณชอบพลังงานนี้น้อมรับเอาไว้นะ ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวางระวัง เพราะนี่เป็นพลังงาน random เป็นพลังงานรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ พิมพ์นะ อะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะ อย่าพิมพ์อะไรที่มันหยาบคาย เพราะว่าแม่หมอบล็อกเก่งมากค่ะนะคะคุณจะได้ดูคลิปแม่หมอคลิปแรกและคลิปสุดท้ายทันทีสำหรับใครที่นะคะคอมเมนต์พลังงานลบๆมา แม่หมอขอนะคะเชิญ ออกไปเลยนะคะอย่าลืมให้ค่าครูแม่หมอเพื่อรับพลังงานดีๆนี้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของแม่หมอนะคะขอให้ทุกท่านมีรักที่ดี มีรักที่จริงใจ มีรักที่สดใส มีรักที่เป็นคุณเป็น the lover เป็นที่หนึ่งในใจของเขาเท่านั้นนะคะขอให้พลังงานนี้เป็นของคุณนะพลังงานที่รักหมดใจให้เธอคนเดียวนะเนี่ยพลังงานของเขาถึงคุณ ถ้าชอบถ้าใช่น้อมรับนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย